ว้า แค่นี้ก็เจ็บเอวแล้ว มาร์กมันต้องไปลงมันขึ้นมา ขึ้นไปช่วยปูวิดดีกว่า มีปลาไหมนะ แต่อย่างนี้เราก็เต้นออกเลย จะบอก จะเอา
มีป่าแล้วผม ไอ้เนี่ยก็ตัวตกแบบ
มาร์กปลาเยอะไหมมาร์ก
เยอะครับ
ส่วนมากเป็นปลาอะไรครับ
ปลาปู
ปลาอะไรนะ
ปู
ปูปลาปู
ปลาตะลูปู
ปลาซิว
อืม อืม ตัวใหญ่นะ ไปจับตา ไอ้พวกมีปลาช่อนมา ตัวมันใหญ่ใช่ไหม มันทำให้ดูมันจะจับได้
เออ
เฮ้ย
ตรงนี่มาตรงมาตรง เออจ้วกเล่นมาเลยมาตรงเลย จึ๊บจึ๊บมาเลย มาเลย เต็มที่จุ๊บเออ
เอา
เออมาเลยเห็นมาเลย ตัดมาตัดมาพวกจกใส่กระบะเลย
เอ้ย นี่เด็กฝึกงานเด็กฝึกงาน
เออ เออเอา เออ เออเออนะ มันแหงว่าว่าไปเวียนเอากันนะ เดี๋ยวจะแหงนะ มาร์กต้องไปนั่นมันมาร์กหันไปอยู่ทั้งหมดมาร์กเดี๋ยวนี้เขาอันนี้มาร์กขึ้นมามาร์กขึ้นมาก่อนให้ไปอยู่ แล้วก็สามมันแหงจะจับเอาที เดี๋ยวเอาให้มาร์กที่มาร์กส่งคือ เอาเรายังไงจะทัดเอาแค่มาได้เปิดมากน้อยก็ได้เอาลงก่อน ลุก เออเอามา
ใส่ปลาไหม
เออ อีพงไม่ได้เลยเนาะอยู่หาปลาอีพงได้รักเนาะน้องมันก็วีดแหงเนาะ วีดไปเรื่อยอาคู่นึง
แล้วก็หาลุงนอนกันมามา
ไป
ตลาดลี
อีพงนี่
เป็นอาทิตย์สอน
เยอะเลย ตัวไหนละ
ผมว่า
โอ้ ไป
ที่ที่แห่งเดิม
โอ้เต็มเลย ไม่กล้าที่
มักลบ
ลบไปโฟทีนี้ โฟไปเลยขึ้นไปแล้ว
ให้มันออกโป้
แล้วขับมันมัน มันคนละมัน มันเป็นแหงเออเออ เออ เออ
อืม เข้าท่าเข้าท่า
เก็บแล้ว
มาพี่พงษ์เนี่ยมาถ่ายคลิปเนี่ย
ปลา
ชัวร์ อะไรอ่ะ
ไอ้กัน
อะไรหรือเปล่า
นี่ เห็นมีอะไรปุ๋ย ไปเรื่อย
ตามเลยเนี่ย
โชว์โชว์โชว์
จับดี จับมือ
ระวังนะค่อยๆค่อยๆ
ลองจับมือดี
ไปกันหลุดได้ปะ
เนี่ย
อืม
เออไปเลยไปปะ อีปลากด
ปลาหมอ
เฮ้ยถูกไหม
ปลากดเจอปลากด
ระวังปลามีเงี้ยงมีหนามนะ
จับหัวมัน
ปลาอะไรไปตะคุบไม่ได้
จับหัวมันยัน สะบัด
เดี๋ยวค่อยจับครับ จับตรงนี้ก่อน
เฮ้ย
ลงปลา ไปชนเลย
ท่อน ตัวใหญ่เลย
ทุ่งยางเอาขึ้นก็ทุ่งยาง
เอาไปยักปลาครับ ปลามันชอบมาอยู่
โยมมาหลุดเลยนะ
ผมเอามาใส่ครับ
นี่ปลาหมอ
ปลาเลยนะ ปลาหมดไหน
ที่เห็นปลา ปลาหมอ หมออยู่ที่บนตัว
ระวังนะเปิด
ตรงนี้อยู่เต็มเลยอ่ะมา
เนี่ยอันนี้ไปดักด้านนี้ไปดัก
นี่ปลาที่ตัว มา ตรงนี้
เข้ามา เข้ามา
อุ้ยปลาเขาได้
นี่ดู
โอ้
ดูอันนี้ดู
โอ้ ว้าว
อะไร เป็นเลยนะ
อะไรนะ ปลา ได้เลือดงู
ตอนนี้ตอนที่
ตัวตรงนี้
โอ้
ตักน้ำกินได้ไหมตรง
ปลาดุกตัวโคตรใหญ่ไหน
เนี่ย
ตรงนั้นนะ
ดูตรงนี้ไหม ปลาดุกตัวโคตรใหญ่
ปลากดปลาดุกนี่ไง
ปลาช่อนว่ะ
ตัวเล็ก
เนี่ย มันสั่น หลบหลบจาก
ลายมัน
ไปได้ที่
อ่า
ต้นทำไมได้ ปลาไหนปลาไหนปลา
โอ้ยโฟ
ที่พารุดไปตัว
เยอะมาก นี่มาโ
ไอ้มังมันจะมาแย่งที่ โอเค อุ้ย
โอ้เยอะมาก โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้
เอาใบหมอกด้วยมะเอามาหน่อยเลยปลามาคือ
โอ้ย กวดนับ เข้าไปเลย
มักได้ปลาดุกยังครับ
เดี๋ยวเวอร์
ได้แล้วครับตัว
โอ้โฟโชว์หน่อยครับ อืม
เรียกว่า มาดูได้เลยตัว เราคิดว่าน้อยนะแต่มันเยอะ อะไรมาต่อค่ะ
นี่คือปลาที่ปิดน้ำนะครับ มันก็สับไม่ทันนะครับ ก็เลยมา ส่วนมากมีแต่ปลาซิวปลาหมอปลาช่อนแล้วก็ปลาดุก
พยายามก็สร้างเรื่องไป
ปลาใหญ่มันไปในสระมาแล้วนะครับ
ลูกนะครับผม
เมื่อเช้าได้ประมาณเกือบ
หนึ่งกิโลอะไรมันว่ามันต่อขา
ครึ่งคุถังนะครับ จะมีปลาซิวปูแล้วก็ปลาหมอ หลักๆนะ